วันละเด็คของเราวันนี้กับโกรพาดินสายเพลินอร์นั่นเอง หลังจากที่เพลินอร์ออกมาในซีซั่นที่ สอง เราเคยพูดถึงปัญหาเพลินอร์ว่ามันเล่นยากเพราะจำนวนการเปิดในครั้งเนี่ยมันน้อยและตัวเปิดเนี่ยมีแค่ไม่กี่ตัว อย่างเช่นตัวเริ่มของมันหรือว่าตัวของวิเวียนกับนิมูเอะแค่ สาม ตัวนั้นที่เป็นตัวเปิดให้ได้ แต่กลับกันเนี่ยในช่วงปลายปลายภาค Legion เนี่ยดันมี unit สอง ตัวของโกรพาดินที่ออกมาและทำให้สายเพลินอร์เอามาทำสายเก่าๆได้นั่นเอง ตัวแรกครับกับพี่แว่นของเราเลยที่ติดสาย Liberator ด้วย ตัวนี้มีความสามารถ auto counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สามารถ counter blast หนึ่งเอามันเข้าสู่ soul ได้ครับ และเมื่อเราเข้า soul ปุ๊บเปิดการ์ดสามใบจาก top deck นะครับแล้วก็เลือก หนึ่ง ใบจากในนั้นเนี่ย call ลงช่อง rear guard ที่เหลือเสียบไว้ใต้ deck และมาพร้อมกับน้องสาวอีกคนหนึ่งของเขาที่เอาจริง ๆ ก็เรียกได้ว่าเทคไม่แพ้กันเลยก็ว่าได้ครับ กับมี text auto ในช่อง rear guard counter blast หนึ่งนำมันเข้าสู่ soul เมื่อ unit นี้ boost hit สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เนี่ยเปิดการ์ดสามใบจาก top deck แล้วก็การ์ดหนึ่งใบจากในนั้นเนี่ย call ลงมาในช่อง rear guard ที่เหลือนำไปไว้ใต้กองได้เหมือนกัน เพราะมันมาพร้อมกับยุคที่เรียกได้ว่ามีตัวเปิด call ในช่วง Battle Phase ได้เยอะมากครับ และทุกเลนเนี่ยเรียกว่ากดดันหมดเลย ถามว่าตอนเกรดสองเล่นไงครับ ก็คือเอาง่ายๆครับทุกตัวทุกเลนเนี่ยต้องมีตัวที่ตี hit หรือ boost hit และทำอะไรได้สักอย่างเพื่อเปิดกระโดดเพลินอร์นั่นเอง ถามว่าสายนี้เก่งไหมไม่เก่งครับสะใจครับกระโดดได้กระโดดเพลินอร์ออกมาตัว deck มันเนี่ยเรียกว่าเล่นเอามันจริงๆ มันแบบมันอย่างเดียวกระโดดได้คือพอใจแล้วกระโดด สอง ครั้งใน turn เดียวได้นี่คือสะใจชิบหาย ถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่ตอนนั้นเนี่ยแอตโตบิวมาทำเพื่อความสนุกเท่านั้นจริงๆ